สวัสดีค่ะ Fit Mom Thai Routine วันนี้เราจะมา cardio กันเบาๆ ชิลๆ เพียงแค่ เจ็ด นาที burn กันทั่วเรือนร่างเผาผลาญได้ดีมากๆแน่นอนค่ะ และเหมาะสำหรับกับผู้เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ๆ คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆ ก็สามารถทำตามเซตนี้ได้แบบสบายๆ แน่นอนค่ะ และก่อนจะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หายเหนื่อยหน่อยนะคะทุกคน เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเรามาลุยไปพร้อมกันเลยค่ะ Are you ready? Let's go! มาค่ะทุกคนพร้อม ทีนี้เราจะยกแขนขึ้นมา ศอกกับหัวไหล่ขนานกันนะคะ แล้วทีนี้เราจะมาเปิดปิด control
D J.
เปิด ปิดนะคะ ไปค่ะ สะโพกข้างล่างโยกย้ายไปด้วยนะคะ เวลาเราเปิดต้านไว้ control นะคะ ดึง ดึง เวลาเราดึง ดึงข้างหลังเหมือนข้อศอกของเราจะชิดกันอีกด้านหนึ่ง แต่ว่ามันชิดกันไม่ได้เราก็สมมติไปงั้นแหละ <laughs> ดึง control ต้านไว้ ต้านไว้แล้วดึงค่ะ เพื่อแขนอันเรียวสวย ท่านี้นะคะ ช่วยลดกระชับไขมันห้อยๆ หลังแขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ Elbow to knee ค่ะทุกคน ทีนี้เราจะดึงข้อศอกกับหัวเข่าของเราขึ้นมานะคะ เวลาดึงเกร็งหน้าท้อง พับหน้าท้องแล้วเกร็งค่ะ ดึง ดึง ส่งเข่าขึ้นมา หาข้อศอกของเรา อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะทุกคน ถอยขาไปนิดนึง ปลายเท้าแตะพื้น แล้วถีบส่งขึ้นมา ดึงข้อศอกลงมาค่ะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ แตะแล้วดึง control ห้าวินาที ทีนี้ก็จะเตรียมตัวเปลี่ยนไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะทุกคน ปลายเท้าแตะพื้นและส่งแรงขึ้นมา เวลาดึงข้อศอกอย่าลืม เกร็งหน้าท้องนะคะ
S D J.
เกร็งหน้าท้องพับหน้าท้องลงมาค่ะ เราจะก้าวสู่หนทางการมีร่องไปด้วยกันนะคะ ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ตัวเอง เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆ เป็นท่ายืนเล่นหน้าท้องง่ายๆ บอกลาต้นขาอันใหญ่ๆของเราด้วยนะคะ มาค่ะ แทง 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 สวยๆ ขึ้นมา จัดมาค่ะเพื่อนๆ มือประสานกันไว้ที่ท้ายทอยนะคะ ทีนี้เราจะมาเปิด hamstring กันบ้างค่ะ ดึงหัวเข่าขึ้นหาศอกนะคะ control แล้วดึงค่ะ เป็นท่าง่ายๆค่ะ ดึง ดึง ฝึกท่าง่ายๆ basic basic ค่ะ ฝึกการกระตุ้นปอดและหัวใจของเราให้แข็งแรงและกล้ามเนื้อต้นขาของเรานะคะ เป็นท่า basic basic ค่ะ ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆ แต่มีประสิทธิภาพแน่นอนค่ะเพื่อนๆ อย่าลืม trick นะคะ เกร็งดึงค่ะ เน้นหน้าท้องเต็มๆเลยค่ะ หน้าท้องด้านข้างของเรานะคะ มาค่ะ ท่าต่อไปเราจะมาเพิ่ม heart rate ความ burn กันหน่อยค่ะ ขาแตะสลับนะคะ ส่งขามาด้านหลังแขนขึ้นลงค่ะ เพิ่มความเร็วกันหน่อยค่ะท่านี้ burn กันเต็มๆนะคะ ต้นขาของเรา และแขนของเรา หน้าท้องได้ทุกส่วนเลยค่ะ แกนกลางลำตัวของเรา burn ไฟแลบเลยค่ะ มาค่ะ เร็วค่ะ เร็ว เร็ว <laughs> control กันอยู่นะคะเพื่อนๆ อย่าลืม trick นะคะ control เกร็งหน้าท้องของเราค่ะ กล้ามเนื้อทุกส่วนทำงานหัวใจและปอดของเราเต้นรัวๆค่ะ มาค่ะ สูบลมหายใจเข้าและปล่อยลมหายใจออกทางปากนะคะ Clap underneath ค่ะ เป็นท่าง่ายๆ ท่า burn แบบ low impact ค่ะ ฝึกท่าง่ายๆ เราสามารถทำได้ทุกที่ ทำได้ที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้นะคะ ท่าง่ายๆ basic basic แต่ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ Control เกร็ง เกร็งให้ถูกจุด รับรองทุกส่วนแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ๆ หรือคุณแม่คนไหนที่เพิ่งคลอดลูก อย่าเพิ่งท้อนะคะ เรามาไปต่อ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะทุกคน มาค่ะ ทีนี้เราจะมาทำท่า squat แล้ววาดมือขึ้นลงนะคะ squat ย่อและขึ้นมา เบาๆต้านไว้ขึ้นมา squat ลงหายใจเข้าหายใจออกนะคะ มาค่ะ squat ลงมาต้นขาของเราทำงานได้เต็มที่นะคะ ร้อนวูบวาบ ร้อนมากค่ะ control ลงมาสวยๆลงมา control ขึ้นมาค่ะ ต้านไว้ต้านไว้ สูบลมหายใจของเราเข้าออกลึกๆยาวๆ หมุนตัวไปต่อค่ะ เรามาเน้น burn ไขมันต้นขาและแกนกลางลำตัวของเราอีกสักหนึ่งทีนะคะ ท่านี้ burn ไขมันหน้าขาข้างขาของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ control control ขึ้นมา ต้านไว้ต้านไว้ส่งแรงขึ้นมาค่ะ สู้ไปด้วยกันค่ะทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะคะ burn กันสุดพลัง burn กันแบบสุดๆเลยค่ะ ย่อลงย่อลงย่อลงแล้วยกขึ้นมา อีกนิดเดียวค่ะ นิดเดียวค่ะทุกคน เป็นท่า basic basic นะคะ แต่เรา burn ไขมันกันทั่วเรือนร่างนะคะเพื่อนๆ สู้ๆค่ะ เป็นเซตออกกำลังกายแค่เจ็ดนาทีแต่คุ้มค่ามากๆ มีแถมด้วยค่ะ <laughs> ไปต่อกับท่า butt kick ค่ะ ทีนี้เราจะดึงแขนเข้ามาหาใกล้ลำตัวของเรานะคะ ส้นเท้าของเราเตะขึ้นมาหาก้นค่ะ kick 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 ขึ้นมาค่ะ สูงสูงค่ะ สูงได้สูง เฮ้เฮ้เฮ้ไปค่ะ สวยๆ control control ขึ้นมา เตะไขมันให้หลุดออกจากร่างกายของเราค่ะทุกคน ไปค่ะ control control ขึ้นมา เวลาเราดึงแขนเข้ามาหาลำตัวนะคะ เกร็งหน้าท้องไปด้วยค่ะ อย่าลืมเกร็งนะคะทุกคน หน้าท้องล่างของเรากำลังทำงานอยู่และต้นขาของเราทำงาน burn กันสุดพลังกันค่ะ ใกล้จะจบแล้วค่ะ อีกท่าสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ ท่าสุดท้าย ท้ายสุด มาค่ะ ไปต่อค่ะ ท่าง่ายๆค่ะ แค่โยก โยกค่ะ โยกย้าย โยกสะโพกของเรานะคะ โยกไป ยกแขนขึ้นมา ส่ายมา จัดมาค่ะ ยกย้าย โยกย้ายใส่สะโพก โยกย้ายไปค่ะ ท่าง่ายๆค่ะ โยกสะโพกของเรา และโบกมือลาไขมันค่ะ โยกย้าย โยกเข้าไว้ค่ะทุกคน สู้ๆค่ะ ใกล้จะจบแล้วค่ะ อีกไม่กี่วินาทีค่ะ โบกมือลาไขมัน ยิ้มเข้าไว้เป็นกำลังใจให้ตัวเอง <laughs> ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับท่า basic basic ออกกำลังกายกันง่ายๆวันนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ